เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ก้องกับพี่มิ้นก็มาอยู่ในบูธ SUZUKI ภายในงาน Motor Expo 2024 นะครับผมพี่มิ้นคันนี้น่ารักมากเลย
ใช่ คือต้องบอกว่าแบบผู้ชายคนไหนขับรถคันนี้มานะ ใจสั่นสุดๆ
น้องมันวินเทจอะคันนี้น่ารักมากชื่อรุ่นจิมนี่นะครับผมเมื่อกี้แอบเห็นว่าตอนหลังเนี่ยสามารถพับเบาะได้นะครับผมจริงๆสามารถนั่งได้4คนแต่คิดว่าตอนหลังก็คงไม่ได้ใช้เยอะนะครับผมสำหรับการโดยสารอาจจะเป็นการบรรทุกสัมภาระมากกว่านะครับผม
น่ารักน่ารักน่ารัก ก้องคะใกล้ปีใหม่แล้วอยากพาครอบครัวไปเที่ยวแล้วก็อยากพาสัตว์เลี้ยงไปด้วยอยากได้รถสักแบบ7ที่นั่ง
พอดีเลยพี่มิ้นนี่เลยครับ XL7 นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดด้วยนะครับผม
ว้าว
บอกเลยว่าเหมาะสำหรับการพาครอบครัวไปเที่ยวหรือใครก็ตามที่มีน้องหมาน้องแมวอยากพาไปปิกนิกหรือพาไปข้างนอกคันนี้บอกเลยว่าเหมาะมากเลยครับพี่มิ้น
โหแล้วบอกเลยว่าสีนี้ปีนี
เป็นสีที่มาแรงมากๆในปีนี้
้ โอ้
ดูไม่เก่าเลยครับผม
อีกหนึ่งรุ่นนะที่ต้องบอกว่าแบบเล็กลงมาหน่อยแต่ก็ยังนั่งได้7ที่นั่งค่ะต้องคันนี้เลยด้าดา
นี่คือ Ertiga นะครับผมสีดำนะครับซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ SUV Compact นะครับผมหรือเราเข้าใจง่ายๆก็คือเป็น SUV ย่อส่วนนั่นแหละตัวนี้มีการใช้งานจริงที่ค่อนข้างง่ายครับผมผู้โดยสารตอนหลังท้ายสุดเนี่ยถ้าไม่ได้มีการใช้งานเบาะก็สามารถพับเบาะเพื่อเก็บสัมภาระได้นะครับ
เหมาะกับชีวิตในเมืองนะคะที่ต้องการความกระทัดรัดแต่ก็ยังนั่งพกพาเพื่อนไปได้กันแบบเยอะแยะอยู่
ใช่
<laughs> ทาดาความคิ้วนะคะแล้วก็น้องเล็กของบูธ SUZUKI ค่ะต้องยกให้คันนี้เลย
สีน่ารักมากเลยครับผมนี่คือ SUZUKI Celerio นะครับผม
คันนี้ต้องบอกเลยว่าเล็กกระทัดรัดนะคะแต่มาพร้อมกับออปชั่นเต็มคันค่ะดูสิคะเขาแต่งออกมาได้แบบน่ารักสุดๆที่สำคัญเห็นราคาแล้วต้องร้องว้าวเลยค่ะ
เรือธง Eco Car ของ SUZUKI นะครับผม นี่ก็คือ SUZUKI
ขายดีตลอดกาล
ใช่นี่ก็คือ SUZUKI Swift นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสีพิเศษด้วยพี่มิ้นสีสวยมาก
ใช่น่ารักอ่ะแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบว่าเพื่อนๆเนี่ยขับกันเยอะมากนะแล้วก็ยังแบบว่าอยู่แบบอมตะคือเขาต้องบอกเลยว่าคลาสสิก
เอาละครับพี่มิ้นตอนนี้รถที่อยู่ด้านข้างเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าแค่เห็นเนี่ยก็รู้สึกว่าน่ารักมากๆเลยนะครับผมตัวนี้คือรุ่นอะไรครับ
SUZUKI Carry คือต้องบอกว่าช่วงนี้นะเหมาะกับคนที่อยากจะทำธุรกิจเริ่มต้นทำไม่ว่าจะเป็นฟู้ดทรัคหรือการบริการที่ไปให้บริการตามบ้านเนาะอันนี้ก็คือแบบเหมาะมากๆเลยนะคะขนของได้เยอะด้วย
ของได้เยอะนะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักเบาเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับตรงนี้สามารถใช้งานได้จริงเพราะว่าอัตราการเผาผลาญน้ำมันเนี่ยเป็นที่ยอมรับได้นะครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่มีความฝันทางด้านการทำธุรกิจฟู้ดทรัคหรือด้านหลังกล้องนี้เองนะครับผมก็คือ SUZUKI Carry นะครับคันนี้น่ารักมากเลยพี่มิ้น
ใช่เพราะว่าเขามาพร้อมกับคอนเซปต์เคียงข้างทุกเส้นทางฝันนะคะใครที่บอกว่าไม่ได้อยากได้แค่รถมาขับแต่ยังทำทุกความฝันให้สำเร็จก็คือการมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะก็ต้องเป็นคันนี้เลยอันนี้เขาแปลงร่างเป็นร้านกาแฟพันธุ์ไทยนะทุกคนขับก็ได้เคลื่อนที่ก็ได้และแถมยังสร้างรายได้ให้กับพวกเราด้วยนะคะใครสนใจนะมาดูในงานได้เลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันครับโอ้โหพี่มิ้นพื้นที่ในการจัดสรรวางของในกว้างขวางแล้วนะครับตู้ทำกาแฟก็ขึ้นมาอยู่บนนี้ได้
นี่โอ้โหแบบว่าตู้ทุกอย่าง built-in ให้หมดเลย
ของได้แล้วมีแอร์
โอ้ อเนกประสงค์มากเลย
ได้นะ
แบบนี้แบบว่าทำธุรกิจที่ไหนก็ได้ไม่ต้องรอให้ลูกค้ามาหาแล้วเราขับไปหาลูกค้า
ดีครับดี ใช่ใช่ working space โอเคเลยครับผมแบบนี้คือพร้อมสำหรับไปในทุกงานเลยครับ
อืม ว้าว